วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่าชุมชนไร่ม่วงนะครับ ชุมชนไร่ม่วงเนี่ยมีความสำคัญยังไง ชุมชนไร่ม่วงเนี่ยเขามีการ จดนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ไร่ม่วงหวานการันตีนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงชุมชนไร่ม่วงส่วนใหญ่ทุกคนก็จะนึกถึงสับปะรดอร่อยนะครับเขาบอกว่าที่ดินนะครับหรือว่าชั้นหินเนี่ยบริเวณบ้านไร่ม่วงเนี่ยนะครับเป็นชั้นหินที่มีการผสมของแร่ธาตุต่างๆนะครับ ดังนั้นจึงทำให้ผลไม้หรือผลผลิตที่ปลูกบริเวณพื้นที่บ้านไร่ม่วงเนี่ยนะครับมีรสชาติที่อร่อยแล้วก็แตกต่างกับผลไม้ที่ชนิดเดียวกันแต่ปลูกที่พื้นที่อื่นนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสนะครับว่าทำไมนะครับชุมชนบ้านไร่ม่วงเนี่ยนะครับถึงน่าสนใจนะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสเข้ามา คุกคีกับตัวชุมชนเนาะเพราะว่าตัวชุมชนเขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ผมเองก็มีโอกาสที่ดีเลยเนาะที่ได้เข้าไปเป็นเหมือนโค้ชให้เขานะครับ เป็นวิทยากรให้เขาเป็นโค้ชชุมชนให้เขานะครับ ในการที่จะประกวดนะทำ business pitching นะครับ เรื่องของโครงการเกี่ยวกับการพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์เนาะชื่อโครงการว่า Unleash Creativity นะครับ Lead the Change จุดพลังสร้างสรรค์นะครับ เปลี่ยนยอดขายด้วยคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ชุมชนไร่ม่วงเองเนี่ยก็ใช้คอนเซปต์เรื่องของการทำ trail ท่องเที่ยวหรือว่า trail ชุมชนเนี่ยนะครับ จากที่วิ่ง trail ธรรมดาคราวนี้ก็ชวนทุกคนมา วิ่ง trail ชุมชนเนาะที่เป็น trail ที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของชุมชนเนาะแล้วก็มาสร้างเป็นกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวิ่ง trail นะครับทำให้คนที่นักกีฬาที่ได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาวิ่งใน trail เนี้ยก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าอย่าพลาดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ศูนย์นะครับ ศูนย์ศึกษาศูนย์เรียนรู้ของชุมชนนะครับ ว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ความคาดหวังไม่ใช่เพียงแต่อยากให้คนมาวิ่งเทรลที่บ้านไร่ม่วงเท่านั้นนะครับ แต่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกิจกรรมต่างๆเนาะทั้งก่อนวันที่จะมีการวิ่งแล้วก็หลังจากวันที่มีการจัดกิจกรรมงานวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมด้วยกันเลยครับ เช่นครับ โอเคครับวันนี้ เรามาหาพี่นุชนะครับ อยากให้พี่นุชแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าพี่นุช เป็นใครทำอะไรอยู่ที่บ้านไร่ม่วงครับผม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อจริงๆ อารตีพรหมภักดี หรือว่าเรียกพี่นุชนะคะ ง่ายๆ เข้ามาในชุมชน ก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่ม่วงหวานการันตีทำในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้สวนสลาวิทจะเป็นหนึ่งในกิจกรรมของชุมชน แล้วก็เป็นรูทของการท่องเที่ยวโดยชุมชนของเราค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็จะมีนี่คือเลยเสกใบไม้ให้เป็นเงิน เป็นเหมือนเวิร์กช็อป
อ่า
เล็กๆของเรานะคะในการทำจานใบเราใช้ในส่วนของชุมชนมีอยู่ก็คือกาบไผ่ เป็นของที่ไม่มีมูลค่าเอามาสร้างมูลค่าโดยการตอนนี้
อ๋อ อ่าอ่า
เรากำลังอยากจะพัฒนาต่อเป็นสินค้าแต่ว่าตอนนี้เราทำสดๆเพื่อใช้เองเพราะว่าเดี๋ยวกระบวนการในการที่จะ เขาเรียกการเก็บรักษาเรื่องคุณภาพเดี๋ยวเราพัฒนากันไปเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะตรงนี้เลยนี่เลยค่ะ
นี่โอ้ทำแล้วเป็นอย่างนั้นเลย
นี่กาบไผ่ค่ะ
ครับหุยอันนี้ดีมากเลยเอาไปทำแบบ
มันผมเคยเห็นเขาเอาใบ ละใบ
นี่เห็นไหมเห็นข้างหลังไหมนั่นคือใบตองตึงสามารถ
อุ้ย
อ๋อนี่ไงใช่
ทำได้ ค่ะ
โอเคมาก
sustainability เออ
โอ
ค่ะ
้
แล้วอย่างนี้เขาต้องเคลือบอะไรไหมคะ
ไม่ได้เคลือบเลย
อ๋อ
อันนี้ใบตองตึงข้างหลังใบตองกุงใบตองตึง้
โอ
แล้วก็ จึ้มมันจะมีใบตอง อันนี้เดี๋ยว
อันนี้เราต้องปั๊มไหมครับต้อง
ไม่ได้เคลือบอะไรเลยเหรอ
อะไร
เราใช้อะไรเป็นแบบครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อเรามีเครื่องพิมพ์แบบอ่า
เนี่ยค่ะ เรามีแบบตอนนี้คือเรายังเป็นแมนนวลอยู่เลย แล้วก็จริงๆมันทันสมัยเป็น
อืม
อ๋อมันฟิช
ระบบไอ้กดไฮดรอลิกได้เนาะแต่ว่าเราอยากพัฒนาต่ออยู่เหมือนกันก็คือแม่ก็คือเป็นเครื่องตัวนี้ค่ะเป็นในส่วนของที่เรา
อ๋อ
เวลารับนักท่องเที่ยว เราไม่อยากซื้อโฟมเราไม่อยากซื้อพลาสติก
อ่า
เราก็จะใช้อันนี้ค่ะ
ตัวนี้อ่า
ในการรับนักท่องเที่ยวคือในเรื่องของการผลิตเป็นสินค้าเนี่ย ด้วยชุมชนเป็น มีแต่ผู้สูงวัยก็จะยังไม่ค่อยได้รับออเดอร์เท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในท่องเที่ยวชุมชนเองค่ะเข้ามาแบบอยากเอาไป
ครับ
จัดกิจกรรมหรือว่าเอาไปใช้อย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อเรามาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือนี่ถ้าชุมชนใช้อยู่ก็คือทำเอาเป็นกาบไผ่เพราะเราไม่ได้บ้านเราไม่มีกาบหมาก
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ระวังตะปูระวังตะปู อันนี้ก็คือคนไม่เอาถ่านอีกสถานีหนึ่งตา
power song
อ๋อ
สุจะเป็นคนดูแลเป็นหลักค่ะ แล้วก็จริงๆตาสุเป็นเจ้าของสวนไหมแต่เจ้าของอยู่โรงเรียน
ของ
เจ้าของอยู่โรงเรียน
เออ
ชื่อเด็กชายสลาวิน
อ๋อ
อันนี้ก็เดี๋ยว ในส่วนของตรงนี้ค่ะก็จะเป็นหนึ่งสถานีแล้วก็เป็นหนึ่งทั้งองค์ความรู้ที่ได้จากออมสินแล้วก็มาต่อยอดเป็นหนึ่งในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวการเวิร์กช็อปที่นี่ด้วยเดี๋ยวให้ตาสุเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
อืม อ่า เล่าให้ฟังอ่า
ตรงนี้เป็นสถานี ที่ใช้ไม้ให้ เกิดประโยชน์สูงสุด
อ่า
จากข้างบน ได้แวะแล้วใช่ไหม
ได้แวะแล้วค่ะ
ตรงนั้นใช้ใบ
อ่า
มาตรงนี้ใช้ลำทีนี้
โอ้
ตรงนี้ก็ลำไม้เนาะ ลำไม้ทำอะไรก็ทำฟืนทำถ่านเนาะง่ายๆทีนี้ตรงนี้มีเตาเฉพาะ กิจนะกำลังเผาอยู่ เพราะว่า
อืม
วันพรุ่งนี้วันมะรืนไม่ได้อยู่ก็ต้องเร่งเผาไว้
อืม
เตรียมในงานวิ่งเทรลนี่แหละ
อืม
ทีนี้ก็ ปุ๊บ จะเผาอยู่สองลักษณะ หนึ่งเผาผลไม้คัดทิ้ง
อืม
จับดูได้เลยนะอันนี้สับปะรดนะ
น้อง
สับปะรดอันนี้สับปะรด
สับปะรดที่มันจะไม่โตแล้วค่ะ
อืม
คือยังไงก็ขายไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ขายไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เขาก็จึงใช้คำว่า ผลไม้คัดทิ้ง
อ๋อก็คืออัน
ผลไม้คัดทิ้งเอามาเผาตรงนี้เป็นถ่านดูดกลิ่น
โอ
นะครับ อัน้นี้ดูดกลิ่นทางวิสาหกิจเอาไปแพ็กเกจอีก
อ๋อไปทำแพ็กเกจ
มา ไปแพ็กเกจ
แพ็กเกจอ่าครับ
เสร็จเรียบร้อยเขาก็ขาย
ขายโอ
ทางประธานวิสาหกิจพากันแพ็กเกจตรงนี้เป็นฝ่ายผลิต
้ อืม อืม
เป็นฝ่ายผลิตฝ่าย
ระวังนะระวังตะปู
ถ่ายทอดองค์ความรู้เนาะ
ตะปูนะ
อ่า
อันนี้คือผลไม้คัดทิ้ง
ตะปูตะปูระวังเรียนดูด้วย
ทีนี้
อืม
ตะปูนะ
ถ้านอกจากผลไม้คัดทิ้งแล้วก็เผาไม้นี้เป็นฟืนเป็นถ่าน
อืม
ก็อันนี้จะเป็นถ่าน
ครับผม
เศษพวกเศษไม้นี่เป็นถ่าน
อืม
ทางนี้ก็คือผงถ่าน
ผงค่ะ
ผงถ่านครับ ผงถ่านก็คือ เศษถ่านที่อัด ที่มันละเอียดกว่า ไอ้เศษถ่านเนาะมันก็จะเป็นผงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เอามาร่อน เสร็จแล้วเป็นผง
อืม
เป็นผงแล้วผสมกาวลาเท็กซ์
อ่า
ขึ้นรูป ขึ้นรูปนะอันนี้เป็นรูปดอกไม้ตรงนี้
ครับผม อันนี้รูปดอกไม้อ๋อใส่พิมพ์
แต่ จุดนี้ก็คือ
อ่า
ขึ้นพิมพ์สับปะรด
อืม
นะครับอันนี้คือหลังจาก อัดขึ้นรูปแล้วตากให้แห้งแล้วจึงระบายสี
อันนี้ก็คือเอาไว้ไปไว้ใช้ถูกไหมครับ
คุณสมบัติก็คือ ดูดกลิ่นเหมือนกัน
อืมเอาไปตั้งไว้ดูดกลิ่น
ก็สามารถใส่แพ็กเกจอันนี้แพ็กเกจสวยๆถูกผู้
อ๋อ
สนใจไหลไปแล้วเหลือแต่แพ็กเกจนี้ก็จะประมาณนี้เนาะใส่
อ๋อ โอ้
แพ็กเกจเนี่ย แขวนไว้ตรง
เราพร้อมจะพัฒนานะคะ
โอ้อันนี้ดีมากเลย
แขวนไว้ตรงกระจกรถยนต์
ดูดี เผื่อมีหน่วยงาน
อ๋อ
แขวนไว้กระจกรถยนต์หรือเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นแขวนหาที่แขวนเนาะติดตัวอะไรแขวนในตู้เย็น
อืม
เป็น
ก็จะสามารถดูดกลิ่นได้
ถึงฐานไหนนะครับเรามีทั้งหมด
เรามีทั้งหมดก็คือ1จานใบไม้ใช่ไหมคะจาก
ครับ
การใช้ใบแล้วก็มาที่ สถานีคนไม่เอาถ่านและสถานีที่เรากำลังจะเดินไปนะคะก็คือจะเป็นการทำด้วงมะพร้าว
อ่า
ด้วงมะพร้าวสร้างอาชีพที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยคือต้นสาคูจากปากใต้ค่ะเพราะว่าด้วงมะพร้าวใช้สาคู
อืม อ่า
ตอนนี้คือในการสั่งเข้ามาจากทางใต้เนาะแต่ว่าที่นี่ก็คือปลูกไว้เพื่อที่จะมาเป็นปลูกไว้เลย
อืม ครับ ปลูกไว้เลย
แล้วก็เป็นหนึ่งให้ได้เรียนรู้ด้วยว่าการทำด้วงมะพร้าวที่ใช้สาคูก็คือต้นสาคูเป็นแบบนี้ เพราะว่า
ครับ
สาคูไม่ได้เป็นของภาคอีสานเนาะเป็นของคนทางใต้
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น
อืม เป็น ที่ไปอ๋อผ้าห่ม
ผ้าห่ม ของอีโคปิน
อีโคปริน
ใช่ อันนี้ด้วงมะพร้าวปกติ
ที่เพิ่งไปไอ้นี่มาไหมครับ
ใช่เพิ่งไปเรียนมา
เรียนมาอ๋อ
แต่นี่เป็นผ้าห่มแต่ผ้าอีโคปินที่เสร็จแล้วไม่แน่แม่เขาเก็บแล้วไหมแล้วก็
อ๋อ โอ้
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ด้วงมะพร้าว หลักๆเลยจะอยู่ในตัวหมู่บ้านค่ะเขาจะมีศูนย์ใหญ่อยู่ที่บ้านตาสุ
อืม
ขายอยู่ที่เลาะเลยทุกวันเสาร์ อันนี้
สถานีนี้
สถานีเติมความหวานจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ้อยค่ะ
อ่า
อ้อยอินทรีย์คือที่นี่ก็ปลูกอ้อยหลายสายพันธุ์แล้วก็ เวลานักท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยวก็คือใช้เบรกเป็นน้ำอ้อย
อ่า
ทำเองขายเอง
เป็น welcome drink
ก็เรา ใช้ welcome drink ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือใช้น้ำอ้อยเป็น welcome drink เป็นเบรกด้วยเป็นรับนักก็คือสร้างรายได้
อ๋อ
เราก็
อืม
คือเราผลิตเองด้วย ก็ทาง ศูนย์ก็จะได้มีรายได้ด้วย
มีรายได้ด้วย
อืม
ดีจังเลยครับ
นั่นคั่วเองยังไม่อร่อยเลย
อะไรนะ
เรื่องการท่องเที่ยวของตลาด
มะละกอไหม เออ
เออ
อาจารย์อะไรพามาครับ
เอามาทำบักฮุงกิน
ทำอ่า
ตอน มื้อแลงนี่ไหมมื้อแลงเฮ็ดบักฮุง
ส้มไม่ใช่อาจารย์
ทำไมพี่นุชถึงมาเวในเรื่องของการจัดวิ่ง
อืม
เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้อาจารย์นนท์ฟังแหละว่าเขาไม่มีใครรู้จักบ้านเราหรอกมันมีแต่ผ่านไปผ่านมา
เออ
เราเป็นเมืองสับปะรด
อ่า
ที่คนจะ เขาเรียกว่าคนมาซื้อแต่สับปะรดใช
มาซื้อแต่ ผลไม้เจ้าอ่ย่างเดียวแต่ไม่เข้าชุมชนเราเลย
แล้ว ใช่ค่ะแต่พอเราอยู่ที่บ้านเราเองเนี่ยทำไมบ้านเราสวยจังเลย
อ่า
ทำไมมันพอเราวิ่งออกกำลังกายทุกเช้าเนี่ยทำไมบ้านสวยจังวิ่งได้เพลินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นแนวคิดที่ เอาวิ่งกับท่องเที่ยวมา
มาผนวกกัน
ร่วมมาผนวกกัน
ให้เป็นจุดขายของเรา
ก็เลยเริ่ม ใช่ก็เป็นจุดขายของเราเราต้องสร้างตัวตนเพราะว่าในของไร่ม่วงเองอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนที่เป็นเกษตร
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือนที่อื่นที่จะมีแบบ
อ่า
สวนใหญ่ๆขนาดนั้นเลยนะคะแต่ก็เลยวัฒนธรรมเราก็มีแต่
ครับ
<laughs> วัฒนธรรมเราก็ไม่ได้โดดเด่น
โดดเด่นนี่อ่า
มันจะทำยังไงที่จะเขาเรียกว่ามันจะสร้างตัวตนที่เป็นตัวเราได้นะคะก็เลย
ออกมาเป็นเส้นทางเทรล
มองเป็นเส้นทางเทรลใช่
แล้วก็ได้วิ่งผ่านชุมชนของเราเนี่ยได้มาดูของดีของชุมชน
ใช่ใช่ อีกหนึ่งสถานีคนทำนา
ระหว่างทาง
อันนี้คือของตาสุแกเวลาฤดูทำนาแกจะมีเครื่องดัดแปลงเครื่องเข้าไปดูไหมเข้าไปดู
ได้ครับ
นี่จะเป็นเครื่องตีข้าวเป็นตัวทุ่นอันนี้คือยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานีที่จะบอกเล่าเรื่องราว
อ่า เรียนรู้
ใช่เรียนรู้
นะครับ
น้ำตกโนนสาวคือการใช้โซลาร์เซลล์ในการปั่นน้ำขึ้นเข้าใน
อ๋อ
นาเอาไปใช้ ในสวนนะคะ ดูผักหวานก็จะเป็นหนึ่งในอาหารของการรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
มีผักหวาน
เนี่ยค่ะเก็บผักหวานสดๆมาเกงกัน
โอ้
นี่ผักหวานทั้งหมดเลยนะคะ
แสดงว่า
ไม่เหมือนเลย
พวก
เคยเห็นผักหวานไหม
ผักหวานบ้านหนูคนละอย่างค่ะ
จริงเหรออันนี้ผักหวานป่า
อืม
ผักหวานป่าที่ตอนเนี้ย
อ๋อเขาจะกินตรงยอดอ๋อยอดเห็นยอด
ใช่แต่นี่มันยังมันแก่แล้วไง
ค่ะค่ะหนูเห็นตรงยอด
มันหมดฤดูกาลแล้ว
ตอนนี้เราจัดไปกี่รอบแล้วครับน้ำหมันเทล
รอบนี้จัดมาแล้ว3ปีนี้ปีที่4
อ่า
ปีนี้เป็นปีที่4 ใช่ค่ะปีที่4
ที่สี่ ครับ อ่า
เพราะว่าคือ เขาจะเรียกอะไรนะล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ตอนนี้ก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักในหมู่นักวิ่งมากนักสักเท่าไหร่
อ่า อ่า อยากให้พี่นุชเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงปีแรกของการจัดที่เราสามารถเอาไปนับแต้ม กับ
คะแนนของไอท่า
จับคะแนน i5 ได้นะตอนแรกมันมีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
อ๋อจุดเริ่มต้นเลยปีแรกเลยค่ะ ได้มาลงทำเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชน แล้วพี่นุชเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน คิดคือ พัฒนามากับหน่วยงานนี่แหละแล้วมีความรู้สึกว่า หนึ่งก็คือจะใช้วัฒนธรรมจะใช้สวนผลไม้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรคือทำการตลาดยังไงคนก็ไม่ได้มาหาเรา
ครับ
ก็เลยพอได้ไปเขาเรียกว่า ศึกษาเรื่องงานวิ่ง ได้ไป search ดูแล้วมีกิจกรรมวิ่ง trail
อ่า
แรกๆที่คนแบบ ก็เลยดูในเรื่องของแล้วบังเอิญได้มีโอกาสได้รู้จักกับบริษัท The Run Thailand ค่ะที่เขาเป็นมืออาชีพในเรื่องของการจัดงานวิ่ง
อ่า การจัดวิ่ง
อยู่ที่นครนายก
ครับ
ก็เลยได้คุยไอเดียให้เขาฟังว่าเนี่ยพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันสามารถที่จะ
ทำเป็นเทรลวิ่งได้ไหม
ทำ trail วิ่งได้ไหม เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักเลยคือเพื่อจะดึงคนให้มาเที่ยวบ้านตัวเองแค่นั้นเองแล้วพอทาง
ครับ
คุณพงษ์เนาะบริษัท The Run มา ต้องเครดิตเขาเลยค่ะเพราะว่านี่เป็นถือว่าเป็นตัว
ผมมาเป็นพี่เลี้ยงให้เรา
เป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้เราแบบเป็นผู้คนที่น่ารักมากบอกเลยแล้วเราได้โอกาสได้เจอคนน่ารักน่ารักแบบนี้มาทำเส้นทางให้กับเรามาบอกว่าที่นี่จัดวิ่ง trail ได้
อ่า
เราก็เลยจัดปีแรกก็ หลักๆเลยเป็น The Run จัดเราก็จะเป็นคอย support
Support
support เรื่องช่วยเรื่องเส้นทางเรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะมา fitting ตัวเส้นทางให้เราว่าทางไหนดีอะไรยังไง
ถ้า ใช่ ใช่ๆๆก็ปีแรกก็น่าจะ
อา
ถ้าไม่เจอสถานการณ์โควิดในปีที่2ปีที่3ก็น่าจะมีคือคนเข้ามาประมาณ400-500คนอะปีแรกถือืว่าเฮ้ยมองแล้วว่ามันน่าจะเป็นตัวกิจกรรมขับเคลื่อนของชุมชนได้แต่ปีที่2เรามาเจอโควิด
อ ม อื
drop ลงไปเยอะเลยการจัดงานทุกอย่างฝ่าฟันกันให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
หยุดจัดไป2ปี
อืม
ปีที่ผ่านมาโชคดีหน่อยที่เราได้ร่วมกับออมสินภาค10เพราะว่าชนะเลิศของโครงการก็เลย
อา
ก็เลยน้ำหวานเทรลก็เลยเป็นหนึ่งในโครงการแต่พอมาปีนี้ชุมชนจัดเอง
อา เอง100%เลย
100%เลยเพราะว่าแต่ว่าพี่เลี้ยงยังเป็น The Run อยู่เพราะว่าทางคุณพงษ์ก็บอกว่าถ้าชุมชนจัดเองรายได้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็คือจะอยู่ที่ชุมชน
อยู่ อืมอา
ก็เราก็เลยมองว่าวันนี้เราจัดเอง ด้วยความที่จัดเองแต่ก็ยังมีพี่เลี้ยงที่เป็นมืออาชีพค่ะ
ครับ
ที่เรา ยังได้รับการสนับสนุนจาก
ครับอืม
หน่วยงานด้วยแล้วก็ทาง The Run ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ปรึกษากันเรื่องที่จะสร้างสนามนี้ให้มันเป็นเทรลชุมชน
อา
เพราะชุมชนจัดเองเสน่ห์ในชุมชนน่ะค่ะวิ่งไปที่ไหนก็เจอแต่คน
อา
ในชุมชนแล้วก็เป็นเส้นทางที่เขาเดินไปไร่ไปสวนเป็นธรรมชาติของที่นี่อันนี้คือเสน่ห์2และเสน่ห์ที่3คืออาหาร
อา อา
ทุกคนชอบอาหารชุมชนมากข้าวจี่
อา
ไร่ม่วง แล้วก็ที่นี่มีสนามเก็บเขาเรียกว่าคะแนน ITHA ที่มีความเขาเรียกว่าเกณฑ์ความสูงที่มันได้
ความสูงที่มันได้ของ ITHA นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ITHA ก็เป็นเหมือนหน่วยงานหนึ่งที่จะกำหนดตัวเกณฑ์ขึ้นมาว่า trail แบบไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่จะเก็บสะสมเป็นคะแนนได้สำหรับการไปมาราธอนสนามที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่ใหญ่ขึ้นใช่ค่ะก็เป็นได้1แต้มแล้วก็เป็นสนามเล็กๆที่ได้1แต้มที่สามารถมาเก็บคะแนนแล้วก็สะสมเพื่อจะไปสู่ระดับสากล
อ๋อ คน
เนี่ย
แอบสรุปนิดนึงว่ามันคือจริงๆ เทรลชุมชนของเราเฉพาะคำว่าเทรลชุมชนเนี่ยก็แตกต่างจากการวิ่งเทรลที่อื่นแล้ว
ค่ะ ใช
เทรล่ที่อื่นอาจจะวิ่งเข้าป่า
อา
ดู ทรัพยากรทางธรรมชาติแต่ของเราวิ่งไปจะได้เห็นสองข้างทางเป็นวิถีชีวิตของชุมชน
ใช่ค่ะใช่
ว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไง
ใช่ ใช
รอย่ยิ้มของคนข้างทางส่งกำลังใจตอนเชียร์ที่เราได้ไปวิ่งเทรลอันนี้แหละคือเสน่ห์
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เสน่ห์ของที่นี่ใช่ค่ะ
ของเทรลชุมชน ที่บ้านไร่ม่วง
ใช่ค่ะ
นะครับอยากจะนำเสนอเนาะให้กับทุกคนได้เห็นภาพแล้วถ้าคุณมาวิ่งที่เนี่ยคุณจะได้ประสบการณ์
อืม
ที่แตกต่างไม่เหมือนกับการวิ่งเทรลทั่วๆไป
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆคือก่อนวันงานเราจะมีบายศรีสู่ขวัญด้วยนะ
อ่า อ่า
แล้วก็มาเจอกันได้เลยต้อนรับแบบวิธีไหบานเออก็คือประมาณเวลามีแขกบ้านแขกเมืองมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะมีในเรื่องของบายศรีสู่ขวัญเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือเราก็เอามาเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นี่ด้วยค่ะ
อา ไม่ใช่แค่วันวิ่งอย่างเดียวแต่เรามีทั้งก่อนและหลัง
ใช่ค่ะไม่ใช่วันวิ่งเดียว ก่อนและหลัง ใช่ค่ะก่อนและหลัง
ที่สำหรับอยากให้นักวิ่งได้มามีประสบการณ์ร่วมกันกับชุมชนแล้วก็บริเวณโดยรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับพี่นุช
ใช่ค่ะ คือ กระจายรายได้แทบจะทุกส่วน <chuckles> คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตอนเนี้ยค่ะปีนี้เหรียญเราใช้จากเห็นที่เราเห็นแล้วกระทะเผาถ่านเราใช้ถ่านดูดกลิ่นเป็นตลับสานเป็นเหรียญ
อ๋อ ครับ อ๋อ
สำหรับนักวิ่งด้วยใช่ไปติดตามในเพจได้นะคะแล้วก็ถ้วยรางวัล
วิ่งด้วยอ๋อ
งาน handmade เลยค่ะ ผีตาโขนถือลูกสับปะรดเพราะเรามีอัตลักษณ์ชุมชนก็คือสับปะรด
อา อา
ค่ะเป็นกลุ่ มอาชีพของด่านซ้ายรวมถึงกับในชุมชนเองก็คือทำได้มีการสอนการทำอะไรนะ ลวดเลยค่ะก็เลยมาดัดแปลงเป็นลูกสับปะรดแล้วก็เอามาเป็นถ้วยรางวัลด้วยเป็นงาน
อา โอ
handmade ชุมชนทั้งหมดแล้วก็พยายามกระจายรายได้ลงชุมชนทั้งหมดแต่ว่าเรายังใช้ระบบ
้
Shift Time ที่เป็นมืออาชีพอยู่นะคะแต่ว่าเป็นบริษัทของคนในเมืองเลย
อา เลยอา
ของคนในจังหวัดเลยทั้งหมดค่ะ
อา
แล้วก็ การดูแลเส้นทางก็เป็นในส่วนของอปพล
อ้ออา
แล้วก็อาสาสมัครต่างๆทั้งโรงพยาบาลเรายังใช้มืออาชีพอยู่
อา
ค่ะอันนี้ก็แต่ว่าในเรื่องของการกระจายรายได้เนี่ย ลง 100% ที่ชุมชนใช้คนในชุมชน
100% ชุมชนแน่นอนแล้วไม่ใช่ แค่ชุมชนเราด้วยเรายังขยายผล
ใกล้เคียงค่ะ
ในจังหวัดเลย
ใช่
ได้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์
ค่ะ ใช่จังหวัดเลยไปด้วย
จังหวัดเลย ในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยโอ้อันนี้ดีมากๆเลยครับก็จริงๆฝากติดตามนะ
ค่ะใช่ใช่
ขายของนิดนึงครับเทรลของเราจะวันไหนถึงวันไหนครับ
จ้ะ อ๋อ Trail ของเราจัดวันที่ 27 และ 28 กันยานะคะก็จะถึงแล้วในสำหรับเดือนหน้าแต่เปิดรับสมัครในระบบวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 สิงหานี้ก็สมัครกันเข้ามาแล้วก็สนับสนุนงานเล็กๆของเราค่ะ
ได้ครับแล้วถ้ามีข้อสงสัยคำถามเพิ่มเติมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเทรลนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
insert
ได้
ได้เลยติดต่อที่เพจถูกไหมครับ
ค่ะติดต่อที่
เพจเราชื่ออะไรนะครับ
น้ำหมานเทลค่ะเป็นชื่อตรงๆเลยน้ำหมานเทลหรือว่าจะถามที่ท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไร่ม่วงก็ได้ค่ะทั้งได้ทั้งสองเพจเลย
อ่า อ่า โอเคก็ถือว่าฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับการ วิ่งเทรลชุมชน
ค่ะ
นะครับบางคนสะดวกวิ่งวิ่งเลยบางคนสะดวกเดิน
ค่ะ เดินเลย
เดินเลยเรามีหลายเส้นทางมากถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือมีทั้ง fun run เนาะเขาเรียก fun run 6 กิโลนะคะ14กิโลที่จะขึ้นเขาแล้วก็25กิโลแล้วก็40กิโลค่ะ
ครับ โอเคเพราะฉะนั้นฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงกันบ้างต้องบอกว่าบ้านไร่ม่วงไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆผมเองในฐานะโค้ชของชุมชนนี้เนาะในการพาชุมชนไปแข่งขันในระดับประเทศนะครับแล้วชุมชนก็ได้รับรางวัลกลับมาด้วยนะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของผมเหมือนกันแล้วก็มันช่วยเติมเต็มเนาะ ในสายอาชีพเราด้วยที่เราสามารถเป็นฟันเฟืองเล็กๆเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนเพื่อไปตอบสนองนะครับต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ทำให้ชุมชนเขาเองเกิดการ จ้างงานเกิดการสร้างรายได้นะครับดังนั้นก่อนจะจากกันวันนี้หากใครสนใจ อยากได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากการวิ่งเทรลชุมชนเนาะต้องอย่าลืมนะครับว่าเราต้องไปวิ่งเทรลที่บ้านไร่ม่วงนะครับแล้วก็แม้ว่าใน เพจ Facebook อาจจะมีการปิดรับสมัครเร็วๆนี้เนาะแต่ถ้าใครสนใจจริงๆผมยินดีมากๆเลยจะเป็นคนกลางในการประสานงานให้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะมีการจัดงานอีเวนต์จริงๆถ้าใครสนใจนะครับแม้ว่าระบบจะปิดไปแล้วนะครับแต่แอบกระซิบว่าเรามีความสัมพันธ์อันดีนะครับเราสามารถที่จะ contact ให้ได้กับชุมชนเนาะอย่าลืมนะครับว่าการไปวิ่งในรอบนี้คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเนาะไม่ใช่วิ่งธรรมดาอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เทรลธรรมดาแต่เป็นเทรลของชุมชนเนาะแล้วเราก็จะได้ไปอุดหนุนนะครับ เกิดการกระจายรายได้จริงๆสู่ชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยเนาะแล้วก็กระซิบว่าจริงๆเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะถ้าผ่านทางเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ก็ปีที่แล้วค่ะ
แช่น้ำก่อน
อืม
ไม่ใช่ไปแช่น้ำก่อน
อุ้ยออกสับปะรด <laughs> คอนเซปต์เราก็คือสับปะรดเพราะบ้านเราเป็นบ้านสับปะรด